สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันใกล้เข้ามาหมดวันนี้กระทรวงดีอีพูดเรื่องกรณีคำพิพากษาศาลฎีกาถึงที่สุดที่ให้มีการชดใช้คดี เอ ไอ เอส เนี่ย หกหมื่นหกพัน ล้านว่าได้แจ้งไปยังผู้รับผิดชอบทั้งปวงเพราะว่าไม่มีการบังคับคดีในทางปฏิบัติแต่ละเรื่องก็คืบคลานเช่นเดียวว่ากับคณะกรรมการกฤษฎีกาที่จะเขียนเรื่องพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรที่ว่านี้บอกว่าเหมือนพ่อครัวที่ปรุงอาหารสั่งมาอย่างไรก็จะปรุงอย่างนั้นแต่ว่าข้อเท็จจริงเรื่องของประชาชนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือผมเองก็มองว่าทุกเรื่องมันประเดประดังคำว่าประชาชนเห็นด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพูดมานั้นก็เป็นเรื่องที่รับฟังไม่ได้นะครับบางทีกฎหมายแล้วก็ถามความเห็นของประชาชนแบบรวบรัดซึ่งมันจะแตกต่างไปจากนิดาโพหรือความเห็นของประชาชนผ่านช่องทางต่างๆทุกอย่างนั้นได้เดินไปและผมเชื่อว่ามันจะเดินไปถึงจุดนัดพบทั้งเรื่องกรณีชั้นสิบสี่ทั้งเรื่องบ่อนคาสิโนบ่อนการพนันออนไลน์เหมือนกับกรณีสุดซอยเดินไปพบกับคดีจำนำข้าวมันก็จะสอดคล้องต้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณทักษิณจะแข็งแรงอย่างไรเนี่ยนะครับผมไม่ทราบแต่ว่าก็พอที่จะคาดคะเนวิเคราะห์ได้ว่าก็ต้องต้องมีความวิตกมีความกังวลเพราะถ้าเกิดฉับพลันเนี่ยทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่คิดตามที่ขับเคลื่อนอยู่ในขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองนี่มันเปลี่ยน และเราก็เห็นร่องรอยนะครับตั้งแต่ปรากฏการณ์ที่ศรีศรีสะเกษ คุณทักษิณใช้วิธีไล่หนูตีหัว นะครับบอกว่าตีเกือบหมดทั้งจังหวัดเหลืออีกสองตัวนะ ผมว่านี่นะครับ แม้ว่าคุณอนุทินจะมาทุรสวาจาว่า ไล่ให้ไปตีไล่ไล่ไปอยู่ในตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาล แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นทางการเมืองย่อมเห็นร่องรอย คิดเป็นอื่นไม่ได้ว่าการหาเสียงเลือกตั้งนั้น ไม่มีมิตรและไมตรีใดๆทั้งสิ้น เพราะการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในระดับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปีหกหกเนี่ย นะครับเปิดยุทธการไล่หนูตีหัวเห่า แต่ทันทีต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนั้น หัวหน้าพรรคณขนาดนั้นคุณหมอชลน่าน ก็บอกว่าเป็นเทคนิคในการหาเสียง และคุณทักษิณก็มาทำซ้ำ ปัญหาก็คือว่า ประชาชนคนศรีสะเกษ จะคิดคำว่าเทคนิคการหาเสียงหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดนั่น รอยร้าวต่างๆนะครับแม้ว่าจะเป็นลักษณะการตบจูบกันก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าพรรคร่วมเนี่ย ไม่มีใครยอมให้ขี่กันง่ายๆ ในทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ในทางการเมืองผมก็พยายามจะตรวจเช็คตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย นะครับแม้ว่าบางจังหวัดนะครับที่ไม่มีการแข่งขันสูง ก็อาจจะเคี้ยวกันง่ายๆแต่จังหวัดที่มีการแข่งขันสูงจริงๆนะครับก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่าย
ครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่อย่างศรีสะเกษ หรือแม้กระทั่งเชียงรายในวันนี้เหมือนกัน เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย คุณทักษิณยังไม่ได้กลับมายังประเทศไทย ก็ออกจดหมาย นะครับทั้งเชียงรายและเชียงใหม่ เชียงใหม่นี่ก็ชนะเนี่ยนะครับสี่แสนกับแสนกับสามแสนห้า แต่พอเลือกตั้งผู้แทนนี่ไปไกลเลยนะ เชียงรายเนี่ยครับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็แพ้ กับผู้สมัครอิสระ เพราะนี่นะครับเขาสู้พรรคต่อพรรคเนี่ยมันยากอยู่แล้วในทางปฏิบัติ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผู้สมัครของเชียงราย อย่างไรนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ความเป็นอิสระ ไม่ผูกติดกับพรรคการเมือง ในการที่จะไปไปสู้กับพรรคเพื่อไทย ซึ่งวันนี้ นะครับเป็นรัฐบาล
ครับ
ดังนั้นนะครับผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันในวันเสาร์นี้และอีกหลายๆจังหวัด นะครับว่าท้ายที่สุดผลลัพธ์ของการเลือกนายกอบจ ถ้าเลือกตั้งเสร็จ ประเด็นเรื่องผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง กกต.จะวินิจฉัยอย่างไร นะครับมันยังจะมีเรื่องราวต่างๆมากมาย และก็ถ้าเห็นว่า นะครับ คุณทักษิณไม่สามารถเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้ ไอ้จังหวัดที่ชนะมาก่อนหน้านี้จะว่าอย่างไง เห็นไหมทุกเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่ามันประเดประดัง นะครับเดินเข้าไปในจุด ที่มันมีปัญหาทั้งสิ้น แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆนะครับเรื่องรถเมล์ฟรีรถไฟฟ้าฟรีเนี่ย จากหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้าน ไปงอกเป็นสามร้อยยี่สิบเก้าเกือบ สามร้อยสามสิบ ล้านบาทเนี่ยนะครับเพิ่มสเกลเกินกว่าเท่าตัว พอตัวเลขมากนี่นะครับทำท่าจะไปตัดส่วนของรฟม.แต่มันชี้ได้ชัดว่า ทุกเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นไปด้วย ปัญหาทั้งปวง นะครับที่ยากที่จะ สลัดกันออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมุมมองของผมก็คือว่า แต่ละเหตุการณ์ที่มันประเดประดังเข้าขนาดนี้นั้นเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้เห็นว่าคุณทักษิณจะเป็นต่ออะไร จะอยู่เหนืออะไร ดูการแต่งตัววันนี้ก็มองไปเนี่ยนะครับ ก็พอที่จะคิดกันออกกันได้ว่า สถานการณ์มันอยู่มุมใด ก่อนหน้านี้ผมก็เคยพูดชัดเจนอยู่แล้วว่า หาเสียงใส่เสื้อแดงแป๊ด พอชนะก็รีบใส่เสื้อเหลือง ได้คะแนนเสียงเสื้อแดงอยู่รอดโดยการใส่เสื้อเหลือง คือสภาพบ้านเมืองนั้นนะครับไม่ว่าใครก็ตาม มันอยู่ในสภาพแบบนี้กันไม่ได้หรอก แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า เรื่องที่มันจะต้องนะครับต้องยืนยัน และต้องยืนในการใช้สิทธิ์ ในการต่อต้าน นะครับอย่างสันติวิธี คือเรื่องบ่อนคาสิโนในนาม Entertainment Complex และการพนันออนไลน์ ซึ่งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากตามลำดับ ผมอธิบายมาก่อนหน้านี้เนี่ย นะครับและพูดมานานก่อนสถานการณ์ที่เริ่มประชิด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกฤษฎีกาจะเขียน กฎหมายมาอย่างไรก็ช่าง แต่ต้องกลับมาที่คณะรัฐมนตรีกันอีกรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล นะครับซึ่งผมอยากให้พี่น้องประชาชน ว่าใครเนี่ยนะครับเป็นมวลชนของพรรคการเมืองใด จะต้องร่วมในการส่งเสียง ไปยังพรรคการเมืองนั้นๆเพื่อที่จะระงับยับยั้งนะครับ เรื่องบ่อนคาสิโน นะครับและการพนันออนไลน์ วันนี้เรื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมก็ไม่กล้าที่จะเขียนเพราะข้อเท็จจริงมันไม่ใช่
อืม
นะครับไอ้รายรับมันคนละเรื่อง
ครับ
นะครับพื้นที่มันง่ายไป แต่เพื่อต้องการอธิบายว่ามันเล็กกระจิตลิด แต่ความจริงมันผลประโยชน์อื่นใดนั้น หัวใจมันอยู่ที่คาสิโน นะครับที่เหลือมันเป็นภาวะแวดล้อม นะครับเป็นกรอบ นะครับแต่ว่าเนื้อใน นะครับพูดง่ายๆว่าไอ้ที่เหลือมันเปลือกแต่แก่นแท้ของเรื่องนี้ คือบ่อนคาสิโน ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ จะต้องเดินไป ยังเนี่ยนะครับเมืองการพนัน กลายเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยมาเฟีย เต็มไปด้วยการฟอกเงิน เราก็เห็นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย นะครับที่มี Entertainment Complex ที่ไปสร้างเมือง ใช้ทุนเทาทั้งหลาย จนกระทั่งวันนี้รัฐบาลจีนเนี่ย นะครับเริ่มให้ความร่วมมือ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้หลอกคนไทยอย่างเดียวนะเขาหลอกคนจีนด้วยนะ
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราเองไม่ได้เห็น นะครับซึ่งความสำเร็จ ในการที่จะแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นแหล่งเนี่ยครับทั้งการพนันออนไลน์หรือคาสิโนนะครับและคอลเซ็นเตอร์ นะครับรอบข้างบ้านเรานั้น มันกลายเป็นแหล่งเดียวกัน ทีนี้เนี่ยนะครับ ที่ผมพยายามทักกรณีคุณทักษิณพูดว่าภายในปีนี้กรณีคอลเซ็นเตอร์นั้น
ครับ
ความเสียหายมันมันมันต้องรอถึงสิบเอ็ดเดือนเป็นอย่างน้อย หรือว่าจะเป็นอย่างมากก็ตาม เพราะเนี่ยนะครับเมื่อรัฐบาล ซึ่งความจริงต้องมีหน้าที่ไม่ใช่คุณทักษิณมีหน้าที่ คุณทักษิณไม่ได้มีหน้าที่แต่ว่า คุณทักษิณมีอิทธิพล นะครับต่อรัฐบาลนี่หลีกเลี่ยงข้อเท็จจริงไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการที่ยอมให้เวลามันผ่านเนิ่นนานเข้าไปอีกนั้น คนไทยอีกกี่คนจะต้องเป็นเหยื่อ นะครับหลังจากเป็นเหยื่อมาเป็นระยะเวลานานแล้ว และเป็นเรื่องที่ซ้ำซากเกิดขึ้นทุกวัน นะครับที่คนไทย สุจริตชนทั้งหลายเนี่ย ต้องไปติดกับไก่พวกเวรตะไลพวกนี้ เพราะฉะนั้นไอ้มาตรการที่เด็ดขาดมากกว่า การไปพูดและดูดีบนเวที นะครับพูดเสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เอากำลังเข้าไปประเทศไหนก็ได้ นะครับเพื่อจะเข้าไปจัดการนั้น ผมก็มองว่าเนี่ยนะครับเราไม่ได้เห็นในทางปฏิบัติ แต่พูดเอามัน ในการหาเสียงเลือกตั้งได้ แต่ได้เห็นว่าในส่วนของรัฐบาล นะครับถ้าเดินตามเป้าระยะเวลากันแบบนี้ปัญหาว่าเมื่อเราเห็นอยู่แล้วว่ามันมีกระบวนการนี้ นะครับ มันทำลายนะครับชีวิตของคนนับไม่ถ้วนนั้นเนี่ย วันเวลามันรอไม่ได้แม้ว่าจะมีมาตรการอย่างไรก็ตาม แต่ว่ามันหยุดไม่ได้ในทางปฏิบัติ นะครับและบางครอบครัวนี่พินาศย่อยยับนะครับก็คือหมายความว่าเวลาที่มันถูกหลอกกันเนี่ย นะครับไม่ว่าความรู้ตั้งแต่ปริญญาเอกจนกระทั่งคนไม่รู้หนังสือเนี่ย มันสามารถโดนได้ ทุกสาขาอาชีพเลย
ครับ
นะครับและก็ มันไม่สามารถปราบปรามได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด วันนี้ประเทศจีนเนี่ยนะครับรัฐบาลจีนก็ให้ความร่วมมือแล้วประเทศข้างบ้านเนี่ยนะครับเขาก็คิดเป็นอื่นไม่ได้ ก็ต้องให้ความร่วมมือเช่นเดียวกัน นะครับทำไมไม่ทำอะไร นะครับที่มากกว่าการพูด นะครับหรือว่านะครับแบบขอไปที นะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพราะท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างฉับพลันอย่างที่พึงจะเป็น ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับเหมือนเรื่องบ้านบ้านเพื่อคนไทย ความเป็นจริงนั้นเนี่ยหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบ คือการเคหะ แห่งชาตินะครับซึ่งขึ้นอยู่กับกระทรวงพัฒนาสังคม แต่บังเอิญว่าไปอยู่ในมือของชาติไทยพัฒนา จึงอยู่เนี่ยนะครับว่าจะต้องใช้ที่ของการรถไฟ กระทรวงคมนาคมจะเข้ามารับผิดชอบ และก็มีบริษัทลูกของการรถไฟนั้น
ครับ
จะไปดำเนินการอย่างไรก็ตาม ยิ่งอยู่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีความรู้สึกว่าเวลาที่พูด บ้านผ่อน สี่พัน บาทใครก็อยากได้กันทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับสามสิบปีเนี่ยนะครับ แล้วก็อยู่ได้เก้าสิบเก้าปี คูณกันมาเนี่ยล้านห้าแสนบาท แต่เนี่ยนะครับสิ่งที่รัฐบาลไม่เคยตอบเลยว่า ไอ้โครงการบ้านเอื้ออาทรที่มันร้าง อย่างอเนจอนาถนั้นเนี่ย จะทำยังไง เพราะเนี่ยนะครับมันกลายเป็น กลายเป็นซาก นะครับต้นไม้ต้นอะไร ข้างในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ นะครับมันอาจจะลักษณะเดียว กับไอ้ นครวัดนครธมที่คนไปค้นพบแต่ว่านู่นมันเป็นนะครับ มันเป็นเรื่องที่ที่ดี แต่ว่าไอ้นี่มันเป็นมันเป็นซาก นะครับที่เต็มไปด้วยข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำเรื่องบ้านเพื่อคนไทยเนี่ย เคลียร์เรื่องบ้านเอื้ออาทรให้จบเสียก่อน แม้ว่าจะมีการออกมาการันตีว่า จะไม่ซ้ำรอย แต่ถามว่าเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ซ้ำรอยในอดีตนั้นแต่ละคดีที่เกิดขึ้นตามหลัง ในคดีทุจริตคอร์รัปชันมากมายนั้น ถามว่ามันเกิดมาได้ยังไง ก็ล้วนแต่ซ้ำรอยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็บอกกับพี่น้องว่า หลักที่เปลี่ยนง่ายนิดเดียวเนี่ยนะครับก็คือจากที่ที่ไปซื้อที่เอกชนมาใช้ที่ที่หลวงของการรถไฟ
ครับ
แต่เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม นะครับยังยังไม่ใช่เป็นโครงการที่มันจะสำเร็จได้โดยทันทีพยายามอธิบายว่าไม่ไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่มีปัญหาโน่นนี่นั่น แต่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อล่วงหน้านะครับและก็เลี่ยงที่จะใช้คำว่าบ้านเอื้ออาทร ผมว่าที่ครับในทางที่ดีนั้นเนี่ย คือรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ต้องออกมายอมรับทำความจริงให้ปรากฏ ว่ามันมีกี่ซากกี่พื้นที่ที่มันร้างอยู่ ภาพในโซเชียลมีเดียมากมาย นะครับที่การก่อสร้างที่ไม่แล้วเสร็จ นะครับว่ามันติดขัดเรื่องอะไร นะครับและเหตุผลใด นะครับระหว่างบ้านเพื่อคนไทยกับพรรคเพื่อไทยนี่ชื่อมันก็พ้องกันได้แต่ว่าที่นอกเหนือมากกว่านั้นเนี่ย นะครับก็คือเรื่อง เอ่อจากบ้านเอื้ออาทร นะครับเพียงแค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองและก็เปลี่ยนที่มาของที่ดิน วิธีการก็ไม่ได้ต่างกันนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนไทยย่อมมีสิทธิ์ที่จะเป็นห่วงว่ามันจะจบลงแบบเดิมกันหรือไม่ นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้ยังอยู่ในอากาศอยู่นะ นะครับแม้ว่าจะมีห้องตัวอย่างซึ่งก็ทำที่ไหนก็ได้ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น ก็ควรที่จะนะครับทำทุกอย่าง เมื่อไม่ให้ซ้ำรอยเดิมจริงๆมันไม่ใช่แค่คำพูด แล้วปัญหาก็คือว่า ต่อไปนี้ในการรถไฟมีหน้าที่ สร้างนะครับสร้างที่อยู่อาศัยแล้ว แล้วการเคหะแห่งชาติจะมีไว้ทำแมวอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยครับไอ้ความเป็นรัฐบาลผสมเนี่ย แม้ว่าจะเอามาไว้เป็นโครงการของพรรคตัวเองเนี่ยครับแล้วก็ใช้หน่วยงานอื่น ที่ไม่ได้มีหน้าที่ นะครับในการสร้างบ้าน สร้างแฟลตสร้างคอนโดมิเนียม ซึ่งเขามีหน่วยงานชัดเจนก็คือการเคหะ
ครับ
นะครับจะใช้ที่ของการรถไฟ การเคหะต้องเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ดี แต่ว่าพอมันเป็นคนละพรรค ในการที่จะเข้าไปดูแลนั้นเห็นไหม การวางการอะไรนั้นเนี่ยมันก็ผิดรูปกันไปหมด นะครับพูดง่ายๆว่าการรถไฟซึ่งความเป็นจริงต้องมีหน้าที่ ในการทำเรื่องรถไฟ นะครับแม้ว่าไอ้ประโยชน์เรื่องที่ดินอื่นใด ก็สามารถทำได้แต่ตัวเองไม่ใช่เป็นผู้ รับผิดชอบ
ครับ
นะครับเพราะว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องการก่อสร้างนั้นเนี่ยก็คือการเคหะ นะครับที่จะจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นหน่วยงานอย่างการเคหะพอเจอโครงการนี้เนี่ยนี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดนั้น การออกแบบการบริหารราชการ นะครับในเชิงที่เข้าไปรุกคืบหน่วยงานอื่นๆที่คนละกระทรวงคนละสังกัดพรรคการเมืองนั้น ก็กลายเป็นปัญหาใหม่ขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คือณวันนี้ในท่ามกลางกระแสเสียง เรื่องการให้โอกาส และนะครับเรื่องที่จะเป็นข้อยกเว้น ว่าเนี่ยนะครับทำไมไม่ใช้เขาในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ หรือการพูดว่ามาเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาว่ามันต้องแยกแยะ ในเรื่องนี้นะครับในคดีทุจริตเดิม ที่จะต้องรับโทษตามคำพิพากษา นะครับและหลังจากมีพระบรมราชโองการ จะมาอธิบายความดีในอดีต เหตุบรรเทาโทษได้บรรเทาโทษไปแล้ว ได้พระราชทานอภัยลดโทษไปแล้ว เนื่องจากว่าคุณทักษิณยอมรับในกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริงสำนึกแล้วพร้อมรับโทษตามคำพิพากษาแต่ไม่ได้ติดคุกสักวัน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหลายเนี่ย จะต้องตั้งหลัก นะครับเพราะว่า ถ้าเรามีความเชื่อว่า เขาทำให้มีเรื่องทำให้ และก็มีเรื่องการทุจริตเพราะฉะนั้นทุจริตก็ ก็ต้องข้ามไป บ้านเมืองจะไม่มีอะไรเหลือนะ เหมือนที่เราทักท้วงเรื่องเงินหมื่นนะครับที่แจกมาตั้งแต่วันวันจันทร์นะครับแล้วก็เก็บตกกันมาเรื่อยๆเนี่ย แล้ววันเสาร์ก็จะเลือกตั้งแล้วเนี่ย นะครับจำนวนเนี่ยนะครับเกินกว่าสาม สามล้านรายนะครับเกือบร่วมสี่ล้าน
ครับ
คนละหมื่นหมื่นนั้นเนี่ย ถือว่านี่นะครับเป็นปัจจัย ส่งผลต่อคะแนนเลือกตั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
และก็มีการพูดกันทุกเวทีปราศัย
อืม
นะครับวันนี้ก็พูด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกกต.ต้องคิดสิว่า หนึ่งโครงการนี้เนี่ยนะครับนโยบายนี้ไม่เป็นไปตามที่แจ้งกับทางกกต.ห้าสิบสี่ล้านคนเนี่ยสิบหกปีขึ้นไปเนี่ย แจกพร้อมกันทั้งประเทศรัศมีสี่กิโล กำหนดเนี่ยนะครับสิ่งของว่าซื้ออะไรได้บ้างจ่ายอะไรได้บ้าง และมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น และการมาแจกเนี่ยนะครับ ก่อนการเลือกตั้ง และก็เป็นเรื่องที่พูดในบนเวทีการเลือกตั้ง และในเนี่ยนะครับ ในอนาคตข้างหน้า ถ้าพรรคการเมืองอื่นใดเนี่ย นะครับมาใช้นโยบายเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ชื่อเพิ่มเป็น สองหมื่น นะครับ สามหมื่น
ครับ
แล้วต่อไปประเทศนี้จะอยู่ยังไง
อืมก็แบกหนี้กันไป
เพราะ แบ่งหนี้กันไปพรรคการเมืองก็ได้ประโยชน์เรื่องคะแนนเสียง
อืม
นะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ย นโยบายที่อ้างว่าหาเสียงก็ไม่ตรง แถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็ไม่ตรง
ครับ
นะครับเช่นเดียวกับเรื่องบ่อนคาสิโนไม่ได้หาเสียง แถลงนโยบายก็บันเทิงครบวงจร มีคาสิโนอยู่ในนั้นแต่ไม่มีเรื่องการพนันออนไลน์ นะครับไอ้เรื่องที่ที่แถลงจำนวนมากก็ไม่ได้ทำตามความที่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสถานการณ์ของประเทศ นะครับลองนึกง่ายๆว่าการเนี่ยนะครับการใช้เงินหนึ่งบาทเวลาใช้หนี้สามบาท หมื่นบาทคือใช้หนี้สามหมื่นบาทนั้น คือต้องบอกกับพี่น้องว่านี่คือเราต้องรับผิดชอบร่วมกัน และก็เป็นเงินของ ของประชาชนของแผ่นดิน นะครับไม่ใช่เงินของพรรคการเมือง แต่ว่าถ้าปล่อยให้บ้านเมืองเดินกันไปแบบนี้ ต่อไปนี่นะครับบ้านเมืองเราไม่เหลืออะไรนะ นะครับเราจะกลายเป็นประเทศที่มีสภาพ หนี้สินล้นพ้นตัว นะครับเพราะว่ามันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจอะไร ก็สิบสี่ล้านคนก่อนหน้านี้กลุ่มเปราะบาง เงียบกริบ
ครับ
เพราะนี่นะครับคนมันติดชีวิตมันติดลบในอยู่แล้ว
อืม
มาหมื่นบาทนี่นะครับมันจะไปกระตุ้นอะไร ก็ที่เหลือก็คือค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นหนี้ล่วงหน้ามาอยู่แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกัน นะครับและก็จะเงียบกริบไม่มีพายุหมุนสี่รอบตามข้อความที่โม้กันมานะครับแต่ว่าทั้งหมดมันคือ นะครับแรงจูงใจหรือไม่ ในเรื่องการไปใช้สิทธิเลือกตั้งนายกอบจ
ครับ
นะครับและก็ถ้ากกตวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติของผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง ในส่วนการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่น
อืม
ซึ่งไม่เคยวินิจฉัยเลยไม่มีใครหยิบยกขึ้นมาเลยเนี่ย มันจะกลายนำไปสู่การเลือกตั้ง ที่เป็นโมฆะหรือไม่เนี่ย ผมว่าสถานการณ์ข้างหน้านี้มันเต็มไปด้วยขวากหนามอุปสรรคมากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นว่าห้วงเวลา ของแพทยสภา ศาลฎีกาปปชนะครับและถ้ากกตทำหน้าที่ความจริงก็มีเรื่องคาเยอะนะ
ครับ
นะครับที่มีคำร้องต่างๆแต่บังเอิญว่ามันเดินไปลักษณะที่เชื่องช้า
อืม
ผมยังยืนยันเสมอว่าถ้าทุกอย่างมันเดิน นะครับไปในเวลาที่มันเหมาะสมนั้นบ้านเมืองเราก็จะรอดพ้นจากบ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์
อืมนะครับก็แปลว่าสถานการณ์การเลือกตั้งอบจนี่ก็มีความเสี่ยงสูงใช่ไหมครับพี่ตู่เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นการช่วยหาเสียงแบบนี้ทั้งในเวทีใหญ่และก็เวทีย่อยวันนี้เพิ่งมีการพูดออกมาในลักษณะท้องถิ่นทำไม่ได้
คือ คือความจริงมันก็ผิดขวาผิดตัวหมด
ครับ
ความจริงก็คือท้องถิ่นก็คือท้องถิ่นนะ
อืม
แต่เอานโยบายระดับชาติ
มาโม้มาโชว์ก่อน
มาโชว์และก็เช่นเรื่องการแจกเงินเป็นเป็นเรื่องของ
ของชาติครับ
รัฐบาลหลัก นะครับแล้วก็แจกก่อนการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
นะครับเพียงแค่ ไม่กี่วันเนี่ย
อืม
นะครับ คืออย่างไรมันก็มันก็มีผล และนโยบายหลายๆเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเลือกเลือกตั้ง หรืออำนาจหน้าที่ของอบจเลย นะครับก็ถูกนำมาใช้ ในเวทีการหาเสียงนายกอบจ ผมว่านี่นะครับถ้ากกตเกิด นะครับเกิดฟันตูมเข้าเนี่ยนะครับโอ้โหโอละพ่อกันทั้งนั้น
อืม
นะครับในสนาม เลือกตั้งนายกอบจเพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ย เรื่องที่มันเกินอำนาจหน้าที่ของอบจนะ นะครับและถูกนำมาใช้ในการหาเสียงของการเลือกตั้ง มันคือการเลือกตั้งนะครับระดับชาติมันเป็นอำนาจของรัฐบาล ที่ไม่ใช่เป็นอำนาจของการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นเพราะทุกเรื่องที่คุณทักษิณพูด นะครับแทบจะหาเรื่องอำนาจหน้าที่ของอบจไม่ได้เลย
อืม ครับนั่นก็แปลว่า รอบนี้ถ้าเอาจริงแล้วกางกฎหมายกันดูจริงๆเนี่ยก็เหมือนกับมีมูลด้วยว่ามันเขียนเอาไว้ยังไงยังไงยังไงว่ามันไม่มันมันมันช่วยมันหาเสียงแบบนี้ไม่ได้
คือคือที่ผ่านมาเนื่องจากว่าไม่มีใครเคยหยิบยก
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เมื่อมีคนหยิบยก
อืม
แล้วมันมีมันมีข้อกฎหมาย
ครับ
นะครับที่ไม่สามารถกระทำได้นี่ ผมว่านี่ครับก็เป็นเรื่องเพราะในอดีตถ้าไม่มีใครหยิบยกเหมือนก็ว่ากันไป
ก็ตามกันไปผ่านกันไป
อ่าแต่ว่าพอมันมีการหยิบยกเนี่ยซึ่งกกตจะต้องวินิจฉัย
ครับ
ปัญหาว่าจะวินิจฉัยเป็นอื่นได้อย่างไร
อืม
เมื่อตัวหนังสือเนี่ยนะครับมันทนโทษอย่างนั้น
ชัดขนาดนี้ อืม
นะครับนี่ก็เป็นปัญหาใหม่
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราผมเองก็ไม่เคยคิดนะครับแต่ว่าเมื่อมีคนที่เขา เขาได้ติดตามเรื่องนี้แล้วก็แกะเรื่องนี้กันมาแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับพอกลางตัวอักษรขึ้นมาเนี่ย ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นทันที
โอ้นะครับนั่นก็น่าจะ มีความซวยไปเยือนอยู่หลายจังหวัดเหมือนกันนะครับทั้งเลือกตั้งซ่อมแล้วก็เลือกตั้งที่กำลังจะถึงนี้มีน้อยจังหวัดมากที่เพื่อไทยส่งแล้วก็คุณทักษิณแค่เดินเฉียดๆแล้วก็ไม่ได้หาเสียงไม่ได้ขึ้นเวทีให้มีน้อยจังหวัดมากนะฮะแต่ว่าจังหวัดใหญ่ๆทั้งศรีสะเกษนครพนมที่ไปกันหลายวันแล้วก็มหาสารคามก็อยู่กันยาวพูดกันเยอะเป็นข่าวกันดังนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันทั้งหมดเลย
ครับ ครับ คือพรุ่งนี้เชียงใหม่ลำพูนต่อนะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้น
อ่า
นะครับผมดูภาษากายแล้วอยู่กังวลเชื่อผมเลย
ครับ อืมอืมนะครับ
นะครับแต่ว่าจะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่แต่ว่าเรามองนะครับคิดอ่านกันได้แต่อย่างไรก็ตามนั้น
อืม ครับ
นะครับผมก็เชื่อว่า นะครับเดือนหน้านะครับเดือนนี้นะครับดูการขับเคลื่อนวันศุกร์นี้บิ๊กโจ๊กไปนี่ปปชนะครับเรียงเรียงดูแพทยสภาดูการขยับแต่ละส่วน
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับระยะเวลาเขาเรียกว่าระยะธนูนั้น
อืม
นะครับมันเริ่มเดินเข้ามา
ยิ่งสีเสื้อพี่ตู่บอกว่าสวมสวมสีเสื้อแบบนี้มันเหมือนกับ
มันมันคือผมผมมอง
เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอ่ะ
นะครับมองมอง
อ่า
ก็ก็คือหมายคนเดียวทั้งงาน
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเถอะ นะครับ ผมว่าเนี่ยนะครับก็ดูไปนะครับเข้มแข็งเอาไว้มากๆแต่แววตามัน
อืม
มันก็บอกทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
นะครับภาษากายมันบอก แต่ว่าเขาจะอธิบายอย่างไรก็เป็นเสรีภาพเขาแต่มุมมองของผมว่าเขาอยู่จุดที่ต้องกังวลแล้วล่ะ
ครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ